ในเวลาอันสมควรนะครับขอกราบเรียนเชิญท่านประธานพิธีนะครับ ได้ขึ้นแท่นรับความเคารพเพื่อที่จะประกอบพิธีต่อไปขอกราบเรียนเชิญครับ
กองผสม ทำความเคารพผู้บังคับการกองอาสารักษาดินแดนจังหวัดขอนแก่น เอา ลง ผม นายหมวดโทถนัดคำอ้อผู้บังคับกองผสมได้นำผู้บังคับบัญชาเจ้าหน้าที่และสมาชิกกองอาสารักษาดินแดนมาประกอบพิธีเนื่องในวันคล้ายวันสถาปนากองอาสารักษาดินแดน ประจำปีพระพุทธศักราช 2556 มีจำนวนยอด 255 นายครับ
กราบเรียน ท่านผู้บังคับการกองอาสารักษาดินแดนจังหวัดขอนแก่น ที่เคารพอย่างสูง กระผม นายกองโทเสน่ห์นนทโชติ หัวหน้าฝ่ายอำนวยการ กองบังคับการกองอาสารักษาดินแดนจังหวัดขอนแก่น ในนามของสมาชิกกองอาสารักษาดินแดน มีความปลื้มปิติยินดี และนับเป็นเกียรติอย่างยิ่ง ที่ท่านผู้บังคับการกองอาสารักษาดินแดนจังหวัดขอนแก่น ได้กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธาน ในพิธีวันคล้ายวันสถาปนากองอาสารักษาดินแดนในวันนี้ กองบังคับการกองอาสารักษาดินแดนจังหวัดขอนแก่น ได้ประกอบวีรกรรม ในการต่อสู้กับผู้ก่อการร้าย คอมมิวนิสต์ ในหลายๆพื้นที่ ไม่ว่าจะเป็นวีรกรรมที่บ้านดงมูลอำเภอกระนวน วีรกรรมการต่อสู้ที่อำเภอศรีชมพู อำเภอเขาสวนกวาง และในพื้นที่อื่นๆอีกหลายอำเภอในเขตจังหวัดขอนแก่น ในปัจจุบัน แม้ว่าสถานการณ์บ้านเมืองได้มีการเปลี่ยนแปลงไป แต่บรรดาสมาชิกกองอาสารักษาดินแดนจังหวัดขอนแก่น ก็ได้มีการปรับบทบาทภารกิจ ให้สอดคล้องกับสถานการณ์การเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา โดยได้ร่วมมือกับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ต่างๆ พัฒนาท้องถิ่น ปฏิบัติภารกิจป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย พิทักษ์รักษาทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ดูแลความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของพี่น้องประชาชน โดยเฉพาะอย่างยิ่ง มีส่วนร่วมเป็นกำลังสำคัญในการป้องกันและปราบปรามยาเสพติด และการจัดระเบียบสังคม ตามนโยบายของกระทรวงมหาดไทย เพื่อเป็นการรำลึกถึงวีรกรรม ความเสียสละ ของเหล่าสมาชิกอส.
กองบังคับการกองอาสารักษาดินแดนจังหวัดขอนแก่น จึงได้จัดพิธี วันคล้ายวันสถาปนากองอาสารักษาดินแดนขึ้น เราบรรดาสมาชิกอาสารักษาดินแดนจังหวัดขอนแก่นก็พร้อมแล้ว กระผม ได้ขอกราบเรียนเชิญท่านผู้บังคับการกองอาสารักษาดินแดนจังหวัดขอนแก่น ได้มอบประกาศนียบัตรกองร้อยมาตรฐานประจำปี 2555 มอบเข็มอาสารักษาดินแดนสดุดี มอบสิ่งของบำรุงขวัญสมาชิกอส มอบทุนการศึกษาให้กับบุตรสมาชิกอสและบุตรข้าราชการสังกัดกระทรวงมหาดไทย และได้กรุณา อ่านสารของผู้บัญชาการกองอาสารักษาดินแดน พร้อมทั้งกล่าวให้โอวาทแก่เหล่าสมาชิก กองอาสารักษาดินแดนจังหวัดขอนแก่นที่มาร่วมพิธีในวันนี้ตามลำดับต่อไปขอกราบเรียนเชิญครับ
รางวัลกองร้อยมาตรฐานประจำปีพ.ศ. 2555 ได้แก่กองร้อยอาสารักษาดินแดนอำเภอบ้านฝางที่ 11 เรียนเชิญครับ ต่อไปท่านประธานก็จะได้มอบเข็มอาสารักษาดินแดนสดุดีให้กับผู้บังคับบัญชาจำนวน4ท่านด้วยกันนะครับได้แก่ นายหมวดเอกสวัสดิ์กดีรัตน์ นายหมวดโทถนัดคำอ้อ นายหมวดโทพันชัดภูสง่า นายหมวดตรีสมบูรณ์มานาดี
พื้นดินถิ่นทองของชาติไทยสมบูรณ์อุดมและกว้างใหญ่ชาวไทยสร้างไทย ไว้ยังมากมัน ด้วยไทยแต่ครั้งกันก่อนนั้นสังเวยชีวิตเป็นมิ่งขวัญของไทยที่สมสัน คือรวมกันเป็นแดนไทย ของไทยสืบไทยทุกรุ่นมาหรือทูลศักดิ์ไทยไว้ทั่วหน้าไม่ให้ตัดจา เชื่อเชื่อได้ สืบทานรางรบมาบุกไทยทุกคนอาสาเขาต้องไว้รบจนเราขาดใจ รักษาไว้เพื่อไทยคง แดนไทยจะดำรง
ดินแดนประชาไทย
ไปยิ่งยืนยง
แดนไทยประไทยคง
ทำรงนิรันดร์ไปเหนือดวงชีวีที่บูชาของเมืองไทยเป็นชายศักดิ์ศรีที่ตายไม้แท่นบูชาพลี สมเป็นชาติชาตรีเลือดเนื้อเพื่อไทยก็พลียอมให้เป็นไทยชีวิตจิตใจหมายมุ่งบูชาไทย เกียรตินาทีวินัยฝากใจทดแทน แดนไทยจะดำรง
ดินแดนประชาไทย
การไปยิ่งยืนยง
แดนไทยประไทยคง
ทำรงนิรันดร์ไปเหนือดวงชีวีที่บูชาของเมืองไทยเป็นชายศักดิ์ศรีที่ตายไม้แท่นบูชาพลี สมเป็นชาติชาตรีเลือดเนื้อเพื่อไทยก็พลียอมให้เป็นไทยชีวิตจิตใจหมายมุ่งบูชาไทย เกียรตินาทีวินัยฝากใจทดแทน ของไทยชายชาติเสือเป็นชื่อใจชาญหาญกล้า อาสารักษาดินแดน ยอมตายมิให้ใครเขามาดูแคลนชีวิตเราแทนมิให้ดินแดนสลาย ถึงคราวเราเข้าโหมสู้รบและรองต้านทานจะยอมจะรานสู้ตาย กล้าหาญฟาดฟันให้มันวอดวายชีวิตมาลาย เพื่อไทยทั้งชาติ ของไทย ชายชาติเสือเป็นชื่อใจชาญหาญกล้า อาสารักษาดินแดน ยอมตายมิให้ใครเขามาดูแคลนชีวิตเราแทนมิให้ดินแดนสลาย ถึงคราวเราเข้าโหมสู้รบและรองต้านทาน